กาสวัสดีครับผมตอนนี้เกม One Punch Man The Strongest เย่ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปเต็มนะคน อันนี้เป็นคลิปที่ ผมตัดเออทำคลิปแยกมา เพราะว่า คลิปที่ผมทำเสีย หายไปครึ่งหนึ่งอะทุกคน คือแบบโอ้เชียดแม่ผมสาเล่นไปตั้งเยอะทุกคนเล่นไปเป็นชั่วโมงอะ และสิ่งที่ผมได้นะคนก็คือ ทำการอัพทัด เป็นหนึ่งขีด แล้วก็ทำการสุ่มได้ Atomic เอส อาร์ จากตู้เหลือง ตู้ตัวเหลืองทุกคน เนี่ย ผมสุ่มได้ตู้นี้ แต่ จะบอกว่า คลิปหายไปครึ่งหนึ่ง แถมไอคลิปอีกครึ่งหนึ่งโคตรแหลกเลยทุกคนดูไม่ได้ สรุป เรียบร้อยฮะ ผมก็จะทำเป็นคลิป เพิ่มมานิดนึง ก็คือผมจะถามทุกคนว่า Atomic เอส อาร์ กับ ไอตอนนี้ไม่ดิเรียกว่าไงดี Atomic ควรแทนตัวไหนดีระหว่าง โจเซ่หรือทัตสึมุกิ แต่ผมก็จะเป็นโจเซ่มากกว่า หรือไม่ควรเอา เดี๋ยว Atomic มาเข้าทีมดี เพราะว่า ตัวเนี้ยคือทีมเต็มแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วแบบโจซี่ก็คือโคตรแรงบันก็โคตรแรงเลยนะ แล้วก็แบบยังอะไรอะ ยังติดสนามพลังอีก แต่ทัดอะตีทั้งทีมแล้วแรงอีกต่างหาก แต่ตอนนี้ก็ยังตีทั้งทีมกัน แต่บทติดบทขยี้ด้วย แต่บทขยี้ผมมี บนทองแล้ว แต่ว่าก็เลยมา ทำที่ถามคนว่า ที่ถามถามความคิดเห็นคนว่าผมควรเอาตัวอะไรออกดีจริงๆผมทำไม่ในคลิปที่ผมทำแล้ว แต่ว่า เอ่อคลิปเสีย ไม่เสียดิ หายไปครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็ดูไม่ได้ โอ้ มาทำคลิปถามแยก เป็น แบบนั้นทุกคน คลิปที่อะไรวะ คลิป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 ที่ อี พี ที่ อี พี ที่ สักครู่นะทุกคนผมดูก่อน อี พี สิบเจ็ดจุดห้ากันทุกคน นะ เพราะว่ามันไม่ใช่ อี พี สิบแปด เพราะว่า ไอสิบแปดผมแล้ว แต่ว่าเป็นไรเด้อหายไปครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งก็ดูไม่ได้ โอ้ยท้อท้อท้อเลย นี่ยังท้อ ตอนแรกนึกว่าไม่ไม่ได้เลยทางคลิปนะ มันเปิดไม่ได้ มันเป็นอะไรตอนแรก ผมก็เลยนั่ง เออ แล้วก็เป็นว่า นั่นก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะ เป็นคลิปถามเกี่ยวกับว่าผมควรตัวอะไรเท่าดี แล้วก็เป็นบอกว่า คลิปวันนี้ผมลงคลิปได้แค่นี้นะ โอเคงั้นผมขอตัวลาก่อนแล้วทุกคน เจอกันใหม่เจอกันใหม่ใน อี พี สิบแปดผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดี